สวัสดีครับ วันนี้ โกบ้านภูโกเวพามาเที่ยว สวนยายสุข พัทยา เขตพัทยานะครับ เป็นสวนดอกไม้ วันนี้ก็วันวาเลนไทน์ด้วย คนโคตรเยอะ วันนี้สาวสวยนู้นน้องนุกติ๊กนะครับพาเที่ยว คนเยอะมาก แดดก็โคตรร้อนอยู่นะ แต่ดูพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับ พื้นที่ประมาณ ห้าไร่โดยประมาณเศษๆ ไปกันเลย ร้อน ร้อนมาก แดดร้อนโคตรๆเลย นี่นะครับไป สวนยายสุขพัทยา ถ่ายรูปไหมนี่หน้านี่
อุ้ยแดดมา
เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันก่อน เพราะว่ามันแดด เราต้องใส่ผ้าปิดจมูก ใส่ผ้าปิดจมูก อันนี้เข้ามาก็เช็คอินนะครับ ใส่ผ้าปิดจมูกแล้วก็วัดอุณหภูมิ สแกนบาร์โค้ดเข้าโครงการชัยชนะ ตามกฎระเบียบนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเดียวกัน
เหรอหรืออะไร
สแกน สแกน สแกนอุณหภูมิ จ่ายตังค์ห้าสิบบาทต่อคน ห้าสิบบาท
ฟังมา
ห้าสิบบาท แล้วก็มาสแกนในมือก่อน ได้
ติดแล้วค่ะ
รอสติกเกอร์ สติกเกอร์ติดเสื้อ ครับ ก็มีสติกเกอร์ติดเสื้อ ซื้อร่มไหม ก็มีที่ขายของ หมวก เอาหมวกบอก เอาหมวกกันร้อน เอาไหมนะใหญ่ๆ ฮะ บ้าบอก ดีนะครับที่ลมเย็นไม่งั้นเราก็โคตรร้อนเลย เดี๋ยวเราไปดู มีอะไรบ้าง
ค่ะถอดออกได้หรือยัง
ถอดอะไรถอดแมส คนก็เยอะอยู่นะครับ มีร้านอาหาร มีร้านอาหาร ร้านผลไม้
อุ้ยแดดมากเอาเราให้อ๋อเราให้เช่าเหรอหรือซื้อ
เช่าไม่แน่ใจ พร้อมหรือยัง
เดี๋ยวให้มันแดดก่อน
ถ่ายแดด รอแดดแดดฮ้อนปะ
แล้วแดด
เดี๋ยวพาไปเดินดูสวนก่อน
โอ้ยมาอีกแล้ว
รออยู่นี่ไหมท่านจะไปเดินรอบๆรอบๆก่อน
มาแล้ว
คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะครับบรรยากาศรอบๆ ก็มีพื้นที่ดอกไม้อยู่โซนนู้นนะครับโซนนู้น ประมาณ หนึ่งงานพื้นที่สวนดอกไม้ งานหนึ่ง หลายสีสันนะครับสีสันก็
เธอทำไมอ๋อแล้วเธอจะถ่ายรูปให้ฉันยังไง
เยอะอยู่ ก็ถ่ายวิดีโอก่อนแล้วก็ค่อยไปถ่ายรูป อ่า
นี่มันเซาแดดแล้วเนี่ยมา
ผู้ติดตามเขาชมสวนก่อน แล้วก็ถ่ายรูปแล้วฉันจะไปอันนี้ก่อนปะ ถ่ายรูปก่อนหรือถ่ายวิดีโอก่อน
ไปดู
นะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยก็เพียบกันเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูนั่นแน่ นี่เขาเรียกขออนุญาต เจ้าของ ภาพด้วยนะครับ เทคท่ากันไปสวยๆหล่อๆไอ้ยะ ร้อน เขาบอกว่ารีบถ่ายมันร้อน
ไปเร็วๆฟ้ามันหลุดบนแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะครับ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  เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจะมาต่อนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปนี่นะครับมาสวนตรงนี้ไปถ่ายรูป ดอกไม้สีแดงสีเหลือง สวยอยู่นะครับสวยอยู่ เดี๋ยวไปหาพื้นที่ถ่ายรูปก่อน
คือเขามีรูอยู่แล้วพี่
พื้นที่ก็เยอะอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ได้มากล้องมา
โอ้
มือถือ หนึ่งสองสาม action สองสามแชะ หนึ่งสองสาม action สองสาม action ครับผมเดี๋ยวพาไปชม ตึกสักครู่นะครับ ฝั่งนี้เป็นด้านบนนะด้านบน คนโคตรเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูดอกไม้กันดีกว่า ดอกไม้ก็คนเยอะมากนะครับ สาวสวยหนุ่มหล่อโคตรเยอะนะครับตอนนี้ ก็พื้นที่ประมาณหนึ่งงานนะครับดอกไม้ แต่ดูลักษณะดอกไม้แล้วน่าจะเป็น เหมือนเขาพ่นสีเอา มันไม่ใช่ดอกไม้ที่เป็นสีจริงๆครับ ตามธรรมชาติ อันนี้เหมือนจะเอาสีมาพ่นให้มันเป็นสีม่วง สีขาวนะครับสีแดง ก็จะมีซุ้มถ่ายรูปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศแต่แดดร้อนมาก แดดร้อนมากบอกเลย แต่ว่าคุ้มมาก ก็ นะครับอย่างที่เห็น อยู่ไม่ไกลนะครับโซน พัทยาขับรถมาทางเส้นสามสามหนึ่ง สามสามหนึ่ง มาทางสนามกอล์ฟสนามแข่งรถนะครับพัทยา คันที่ขับ คุ้มมากคุ้มมากนะครับสาวๆโคตรเยอะนะบอกเลย นอกจากคุณจะได้มาเที่ยวดูดอกไม้สวยๆแล้วคุณยังได้ดู สาวๆสวยๆอีก ตอนนี้คือผบผมเนี่ยแดดร้อนแกไปนั่งอยู่นู่นแหละเดี๋ยวให้ดูให้ดูไปนั่งรอถ่ายวิดีโอ นู่นนั่งรออยู่นู่น แดดร้อน อันนั้นแฟน แฟนโคบ้านภูเองนะครับไปนั่งอยู่นู่นแดดร้อนว่ะ อันนี้ให้เวลามาถ่ายวิดีโอ เราไปดู ดอกไม้ใกล้ๆกันดีกว่า หนึ่งสองสามแชะโอ้โหจัดไปหนึ่งช็อต นะครับ ก็โซน โซนฝั่งขวามือมันจะติดถนน เป็นที่จอดรถนะครับ ติดถนนก็จะมีซุ้ม สไตล์ ริมเลเลยเนี่ย ให้นั่งถ่าย ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามเข้าแปลงดอกไม้นะครับฝ่าฝืนปรับหนึ่งพันบาท ระวังกันด้วยนะครับห้ามเข้าไปข้างในนอกจากพื้นที่ที่มีให้ที่ให้นั่ง โอเคนะครับ ค่าเข้าก็ห้าสิบบาทนะ แต่ยังดีที่ยังมีลมอยู่แต่แดดโคตรร้อนเลยบอกบอกไว้ก่อนให้แนะนำให้เอาร่มมาด้วยนะครับ ให้เอาร่มมาด้วย แนะนำให้ร่มมาด้วย อันนี้มาดูดอกไม้โซนนี้ นี่นะครับ ดูดอกไม้ก็มีหลายสี ดอกไม้สีก็คือ น่าจะเป็นสีมะพนนะเนาะอย่างอย่างที่บอกไม่ไม่ใช่สีดอกไม้จริงๆนะครับ ใช่สีดอกไม้จริงๆ ซุ้มนี้ เดี๋ยวจะพาเดินดูสาวๆเขาเช็คค่าถ่ายรูปกัน อันนี้หนึ่งช็อตแชร์ขออนุญาต เอ่อเจ้าของด้วยนะครับผม ไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์ช่วงนี้ แฟนไปนั่งรอเลยตอนนี้เราก็ถ่ายสาวๆได้เต็มที่เลยคราวนี้ ไปดูต่อนะครับฝั่งนี้ อันนี้ก็จะซุ้มนั่งเล่นมากกว่า ซุ้มนั่งเล่น นั่งพักนะครับแดดมันร้อน อันนี้เป็นศูนย์บัญชาการเขา คนก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ นี่เลย อันนี้เรามาฝั่งด้านทางเข้าแล้วเมื่อกี้ถ่ายไม่เสร็จ อันนี้จะเป็น ซุ้มร้านอาหาร นะครับร้านอาหาร ก็จะมีพวกผลไม้นะน้ำปั่น ร้านค้าทั่วไปครับ มีผลไม้ ก็พอได้แก้ร้อนแก้เหนื่อยนะครับผลไม้ทั่วไป โซนนี้แต่โซนนี้เราไปดู ส่วนโซนนี้จะเป็นแม่น้ำนะครับ มีมุมให้ถ่าย ถ่ายเอ่อน้ำ เป็นสระจำลอง อันนี้เป็นสระจำลองนะครับเอาน้ำให้เป็นบรรยากาศดีๆ แต่ว่าน้ำก็จะมีแบบ ไม่เยอะมากนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าใครจะมา สำหรับคนที่ชอบเซลฟี่ครับถ่ายรูป สวยๆนะ มากับแฟนแนะนำให้เอาร่มมาด้วยมันร้อนมันร้อนมากนะครับ โคตรร้อนเลยขนาดผู้ชายยัง ไม่อยากมาเลยเอาง่ายๆถ้าจะถ่ายรูปต้องอดทนหน่อยนะครับสาวๆ โอเคครับโอเค อืมนะ ก็มีประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะเดี๋ยวจะให้ดูเขาถ่ายรูปกันแน่หนึ่งสองสามแชะโอ้โหน่ารักกันไป แต่ส่วนมากก็มากันเป็นคู่เป็นแฟนเป็นครอบครัวกันนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ไฮไลท์เลยชวบสวยสวย เรามาไปอีก ข้างหน้าขออนุญาตไปนะครับ ไปดูฝั่งนี้ต่อดีกว่านี่ผมเดินอ้อมนะผมเดินอ้อมมารอบนึงแล้วเดี๋ยวเดินเดินเลาะอ้อมไปอีกรอบนึง เออมีช็อตเด็ดมีช็อตเด็ดมีช็อตเด็ด มีช็อตเด็ดเดี๋ยวให้ดู โอเคสีสันกันไป ขออนุญาตนะครับขออนุญาต สีนี่อย่างอย่างที่บอกมันเป็นสี เอ่อสีที่เหมือนจะทำขึ้นมาเองนะครับสีไม่ใช่สีธรรมชาติอะ สีเหมือนสีมาพ่นเป็นสีเหลือง ต้นไม้มันตายแล้วมั้ง ทำทำเป็นสีครับทำเป็นสี ตอนแรกก็นึกว่าเป็นดอกไม้สีไข่สีมันจริงๆ แต่ว่ามันไม่ใช่สีธรรมชาตินะ ของสวยๆงามๆเยอะเลยครับผม ดอกไม้ก็งามครับโอ้คนก็เยอะ ดูดูดูให้ดูให้ดู โอ้แม่เจ้าเขาท่ามากครับ โอ้ยร้อนมาก เดินเดินไปอีกรอบนึงแล้วก็จะ อำลาอะไรกันแล้ว จันทร์เด็กนะครับสวนดอกไม้ส่วนขวามือนี่จะเป็นคลองน้ำ ที่น้ำมันแห้งเรียบร้อยแล้ว น่าจะจับปลาขอนนี่เนี่ยเป็นตะลุ่งจับปลาขอนนี่เนี่ย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ สวนยายสุขสวนดอกไม้ยายสุขพัทยา เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมกันเดี๋ยวดีกว่า แฟนรอนานแล้วเดี๋ยวโดนบ่นครับพี่น้อง ทางนี้ทางนี้ ก็โดยรวมนะครับ สำหรับคนชอบถ่ายรูปนี่ก็ สิบก็ให้เต็มสิบอยู่นะสถานที่ก็อาจจะแคบไปนิดนึงคนเยอะจัด เพราะพื้นที่จำลองขึ้นมานะครับพื้นที่จำลองสวนดอกไม้เดี๋ยวมีช็อตเด็ดให้ดูนะครับตรงนี้ นี่ช็อตเด็ดกับช็อตเด็ดขออนุญาตเจ้าของด้วยขออนุญาตเจ้าของภาพด้วย ว่าเดี๋ยวให้ผ่านไปดูนะครับ อย่างสวยนะมันสีม่วง สีม่วงนะครับต้นไม้ ถือว่าโอเค แต่ ผิดคาดคือดอกไม้ดอกไม้ทำสีล้วนๆเลย ทำสีล้วนๆเลยนะครับเนี่ย ก็สำหรับใครที่จะมานะครับแนะนำให้เอาร่มมาเหมือนเดิมเพราะมันโคตรร้อนมาก นะครับ ยังไงก็ ช่องคมบ้านภูนะครับ มาดูอีกทีหนึ่ง ครับก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะเขาทำเป็น เหมือนลานกางเต็นท์นะครับ ก็สำหรับไว้ถ่ายรูป ก็ดีอยู่นะ ก็สวยอยู่นะครับ เป็นมุมมองสำหรับคนชอบกางเต็นท์ แต่อยากมาถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ นะตรงนี้เข้าไปดูในเต็นท์เป็นอย่างไรบ้าง ก็โอเคอยู่นะครับจัด จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ดมองออกไปก็จะเป็นสไตล์นี้ นี่ สวยอยู่นะครับสวยอยู่ สำหรับใครที่อยากกางเต็นท์แต่ไม่ได้ไป เนาะ ก็มาถ่ายกับตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นจุดถ่ายรูปแบบ แนวผจญภัย adventure กางเต็นท์อะไรประมาณนี้ นะครับผม สวัสดีครับเดี๋ยว จะพามาดูอีกหนึ่งโซนนะครับหนึ่งโซนตรงนี้จะเป็นโซนที่ช่างภาพประจำ สถานที่นะเขา ไปถ่ายรูปของเรา เหมือนเหมือนเหมือนไปแอบถ่ายแล้วก็ที่เขาไปถ่ายมาครับก็จะมี นำรูปมาให้แบบนี้นะครับ ก็ มี ใส่เป็นรูปธรรมดานะครับสวยงามแล้วก็ ใส่เป็นกรอบนาฬิกาแบบนี้อันนี้เขาทางร้านเขาบอกว่าประมาณ แบบนี้สามร้อยบาทนะครับแบบนี้สามร้อยบาท สวยงามเลย เยอะมากครับส่วนข้างบนก็ประมาณร้อยหนึ่ง ก็ก่อนจะกลับเราสามารถ เดินมาดูได้นะครับว่ามีรูปของเราหรือเปล่านะครับถ้าเราดูแล้วเราก็ สามารถสอบถาม ขอซื้อกลับนะครับเพื่อเป็นที่ระลึก ได้นะครับตรงนี้ก็มีเยอะแยะ ไปเดินดูกันว่ามีรูปเราหรือเปล่า มีรูปเราหรือเปล่าคมบ้านภูเลสซิ่งนะครับกับแฟนวันนี้มีหรือเปล่า ก็หาดูไม่น่าจะมีนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไปถ่าย ถ้าแบบนาฬิกานี่เปลี่ยนฐานได้ใช้งานได้ปกตินะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูก่อนมีหรือเปล่า เยอะแยะเลยนะครับรูปสาวสวย มีเราหรือเปล่ามีเราหรือเปล่าไม่น่าจะมี แบบนี้สามร้อยบาทนะครับใส่นาฬิกาดูช็อตเด็ด ช็อตเด็ดเด็ดไหมล่ะ ก็บอกแล้วว่าเด็ดนะครับ เด็ดทุกคนครับเด็ดทุกคน ก็ ยอดเลย ดูแล้วไม่น่าจะมีนะครับก็ สำหรับใครที่ เอ่อ มาเที่ยวนะครับแล้วก็จะกลับก็มาแวะดูกันก่อนได้ในโซนนี้มันจะอยู่ด้านอยู่ด้านหน้าพอดี อยู่ด้านหน้าทางเข้าพอดีนะครับก็จะ เป็นลักษณะนี้โซน โซนแบบนี้นะครับ โอ้ร้านนี้เขามี มะพร้าวสดให้ด้วยนะใครที่ กินน้ำมะพร้าวเยอะๆนะครับนี่ไม่ตกกระแสนะครับ in trend in trend สุดยอดไปเลยร้านค้า จัดว่าเด็ดโอ้ขออนุญาตด้วยแล้วกัน นะครับผม ก็ โซนนี้เป็นโซนนั่งพักนะเดี๋ยวไปนั่งพักแล้ว แล้วให้คุยกันต่อนะครับขอนั่งพักสักอยากไปนั่งพักสักครู่ เก็บภาพนะครับเก็บภาพเลยโอ้โห จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ดตัวเด็ดเราอยู่นี่นกบิ๊กเอสฮอส นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผมบ้านภูนะครับช่อง YouTube ไปด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะวันนี้ น่าจะไปอีกหลายที่อยู่นะครับก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับสถานที่เที่ยวสวนยายสุขพัทยา บ๊ายบาย